สวัสดีครับบิ๊กครับจัดเต็มนะ วันนี้เป็นช่วงจัดเต็มจัดโปรโมชั่นฮะขยายร้านใหม่ฮะวันนี้จะเป็นรุ่นถูกสุดของ Sniper นะฮะ Double Bell ที่เข้ามานะเป็น No นะ number สองศูนย์หนึ่งฮะตัวนี้สีดำนะฮะเป็นอ่าใน เอ บี เอส ฮะเพื่ออะไรประมาณนี้อันนี้ก็ราคาเนี่ยฮะที่ลงเลยนะฮะเนาะ สี่พันเก้าร้อย นะครับผมนะฮะ สี่พันเก้าร้อย บาทถูกไหมฮะพร้อมกล้องพร้อมขาทรายนะฮะมีโปรโมชั่นเราเอ่อต้อนรับขยายร้านก็มีลูกบีไปเลยนะฮะ สี่พัน นัดนะครับผมก็สิบแผ่นนะฮะปกติจะไม่แถมมากขนาดนี้นะครับโอเคนะฮะถ้าพร้อมไอจับรางวัลเนาะอ่าเลขอ่าชื่อของลูกค้านะฮะเบอร์โทรอะไรก็จับรางวัลวันที่หกนะครับผมหมดเขตรีบนะครับผมหมดเขตวันที่ห้านะครับผมโอเคในกล่องมีอะไรบ้างตึงนะครับอ่าจะมี loader ให้นะฮะ ครับมีแล้วแถมให้เนาะของไม่มีนะ มีกล้องกล้องก็อยู่ข้างในนะ กล้องเราต้อง เอ่อจะอยู่ขาซ้ายเปิดเข้ามานะฮะ ขาซ้ายกล้องนะฮะ ครับผม สมัครของเอ่อ ดับเบิลจะเอาไว้ข้างในเนาะ จะซ่อนซ่อนไหมนะฮะ ประมาณนี้ให้เห็นดูเลย โอ้วันนี้แต่งตัวก็ประหลาดประหลาดเลยนะครับ ไม่ว่ากันนะนี่กล้องฮะ เอาออกมาก่อนเขาจะซ่อนไว้ข้างใน ครับเพราะกล่องเขาจะไม่ใหญ่นะฮะถุงเล็ก นะครับเดี๋ยวเราก็ประกอบให้ดู นี่ก็ดีเราเป็นตัวที่ของใหม่แล้วจะโชว์โชว์อยู่นะ โอเคนะครับผม ไว้นี่เลย นะครับอันนี้ก็ขาซ้ายแล้วก็ใส่ก่อนเนาะจะได้ปรับอะไรง่าย นะครับอันนี้จะเป็นแนว sniper นะฮะที่แนะนำอันนี้จะมีหลายรุ่นนะครับผมโอ้โหทีนี้ทำคลิปให้เห็นเลยนะว่ารุ่นไหนรุ่นไหนน่าเล่นหรือเปล่าอะไรประมาณเนาะเพราะว่าที่ลูกค้าไม่เห็นก็ ก็ไม่ไม่รู้ว่ามันน่าสนใจขนาดไหน ในราคาที่ประหยัดด้วยนะครับผม ไม่แพงนะครับผมขอนี่แป๊บนึงครับไม่ให้สมัคร คือมันมันน่าเล่นทุกรุ่น <laughs> อยู่ที่เราจะชอบรุ่นไหนมากกว่าเนาะลูกค้า นี่ครับแล้วก็หมุนไป ยึดยึดง่ายๆนะครับไม่ยากนะเนี่ยผมพยายามทำให้ดูเนาะ นะครับลูกค้าซื้อไปก็ใส่เลยแต่เราต้องถอดนี้ก่อนนะฮะน็อตเขาจะให้ยึด ครับทีนี้เราแบบให้ว่ารวดรวดไว <laughs> ว่องไวก็เลยต้องตั้งนี้ก่อนนะฮะนี่คือ เรียบร้อยนะฮะตัวปืน แล้วก็นี่คือขาตั้งกล้องก็เหมือนกันหมดฮะสำหรับ เอ็ม ศูนย์สามอะไรพวกนั้นเหมือนกันหมดทุกรุ่น เราทำมาลงแบบเดียวกันฮะสไตล์เดียวกัน เป็นแบบที่ พูดง่ายๆก็คือ ให้ ได้เล่นง่ายๆครับผมนี่ต้องจับมาอย่าไม่ติดติดไปนะฮะ นี่อาจจะชนตอนเราขึ้นมานะฮะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ อ่าครับ ก็ประมาณนี้ล็อกนี้ก็ได้ ผมว่ามันโอเคอยู่ ก็เอาให้ที่เราสะดวกเนาะเราชอบแล้วกัน ของนี้มันไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่ฮะโอ้จริงๆเลย ของหายโอ้โหลมแรง อากาศดีนะครับเนี่ย ก็ไว้ใจไม่ได้ นะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนด้วยนะ โอเคนะครับช่วงเช้านี้โอเคอยู่ผมว่าตอนเย็นนี่ตัวใครตัวมัน <laughs> รู้สึกฝนจะมาตอนเย็น โอเคนะครับนี่คือล็อกล็อกไว้ให้แน่นๆนะฮะประมาณนี้ไม่มีอะไร แล้วก็คลายออกมาเนาะ โอเคนะ ก็มันมันเหมือนกันหมดนะฮะจริงถ้า แนะนำสำหรับท่านที่ไม่เคยเล่น sniper แล้วกันเนาะของบีบีกัน แล้วก็สาธิตให้เห็นนะฮะ ก็มันมันไม่ยากครับ แต่มันราคามันน่าจับต้องมากกว่า นะครับ นะครับนี่ต้องออกมาหมดเนาะมันวางกล้องไม่ได้ ครับผม โอเคนะครับ ตั้งไว้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะฮะก็คือเราขันเนาะที่ว่าเนี่ยกล้องนี้เราอยู่ที่สายตาเรานะครับผมอยู่ที่ว่าถ้าลองแก้มแล้วยิงนี้มันสะดวกก็เอามาใกล้ๆก็ได้นะแต่ถ้าอยู่ไกลเราก็ต้องเข้าไปอย่างนี้นะครับ อยู่ที่ต้องลองแก้มเวลายิง sniper ครับแล้วก็อย่าลืมมาจุกออกนะฮะ ครับจุกไม่ออกก็ยิงไม่ออกนะครับ <laughs> ปืนไม่ดีนะครับผมนะครับเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนเนาะยิงทดสอบความแรงตัวนี้ก็ สี่พันเก้าร้อย เองนะครับผมพวกกล้องหมดแล้วก็พร้อมโปรโมชั่นพร้อมแถม ถือว่าประหยัดมากนะครับผมราคาไม่ไม่แพง ถือว่ายอมรับว่าถูกมาก น่าน่าน่าซื้อครับบอกแค่นี้ นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูกันเนาะ นี่ก็ เดี๋ยว loader เราทดสอบให้หมดนะฮะทุกอย่างจะต้องดีก่อนขายก็นั่นหมด น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ สามศูนย์เก้าศูนย์ใช่ไหมฮะอ่าประมาณนั้นผมก็ไม่เห็นเท่าไหร่โอเคนะครับผม อันนี้ก็ เดี๋ยวเราก็ทดสอบความแรงก่อนเนาะ ก็ไม่มีอะไรครับ sniper เล่นง่ายๆนะฮะ ก็ทาบกล้องด้วยนะฮะทาบทาบเป้า ครับอันนี้ก็กดมาเหมือนคล้ายๆรุ่น เอ็ม บี ศูนย์สาม ครับ ตระกูลเดียวกันเนาะส่วนใหญ่คล้ายๆนะครับก็เล่นง่ายดีอันนี้ก็สามารถล็อกได้นะฮะ ล็อกได้ถ้าเป็นงี้ยิงไม่ได้นะฮะถ้าไปข้างหน้ายิงได้อันนี้ก็ปรับ hop ได้ นะครับผม ปรับหมายความว่าน่าจะมุดขึ้นนะฮะประมาณนี้ อันนี้เราเดี๋ยวทดสอบ loader นี่เป็นในตัวนี้เนาะ เป็นยังไงฮะที่เราจะทดสอบทุกครั้งนะฮะก่อนส่งเนาะแล้วเราก็จะนั่นหน่อยนะฮะละเอียดหน่อยฮะ เราอยากให้ลูกค้าได้ของดีไม่ดีเราเปลี่ยนใหม่ให้นี่นี่ดีนะฮะ เราก็อัดเข้าไปเลยตรงๆนะครับประมาณนี้ นะครับผม ครับ ก็ถือว่าเอาให้เต็มที่ได้เยอะนะฮะเนี่ยหลายๆนัดโอ้โหเกือบเอาของลูกค้าเนี่ย <laughs> ก็ ลูกค้าก็ของลูกค้านะครับ คุ้มค่านะครับผมเห็นไหมราคา สี่พันเก้าร้อย เอง ราคาประหยัดมากนะเดี๋ยวแนะนำอีกหลายรุ่นนะฮะมีไฟฟ้ามีปืนแก๊สยาวด้วย อยากให้ลูกค้าเห็นเนาะเราไม่ทดสอบก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน <laughs> ก็ต้องถามถ่ายกันมานะฮะ เบียนเบียนหน่อยนะครับ พอดีมันยาว ไม่<laughs> เหมือนปืนสั้นนี่ฮะเริ่มลื่นไหล ต้องหยอดน้ำมันก็ได้ นี่ครับโอ้ แรงห้าร้อยยี่สิบหกครับ ก็ไม่เบานะฮะห้าร้อยยี่สิบหก นะครับเห็นไหมฮะตัวเลขโอเคเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะทดสอบยิงเป้าไปเลย ยิงตามที่เรานะฮะเซตก่อนเนาะเรื่องกล้องอันนี้ก็ปรับเปิดออกมานะครับผมปรับซ้ายขวานะฮะ ครับอันนี้คือปรับสูงต่ำลงไป up down นี่ปรับได้อีกอีกเนี่ยฮะนี่จูนได้ถ้ารุ่นนี้ให้รุ่นทันสมัยมาไม่ต้องใช้ไอ้นั่นเลยฮะไขควงแบนแต่บางรุ่น ใช้นะครับแล้วแต่รุ่นเนาะมันก็แล้วแต่เขาทำมา ครับผมถ้าตอนนี้ยอมรับว่ายังไม่ ไม่ได้ทำ จริงๆอาจจะไปไหนไม่รู้นะผมลองลองยิง อันนี้ก็ ซูมได้นะครับผมปรับเก้าเท่านะฮะเห็นชัดนะครับผม ว่าเห็นชัดมากนะ กล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่า ลองเข้ามาใกล้ก็ได้นะกล้อง ถ้าเห็นกากบาทเข้าไปใกล้ๆมันจะเสียโอเคนะครับเนาะมัน <laughs> มันอยู่ที่การนี่นะเดี๋ยวผมลองยิงดูว่ามันจะไป ครับลองยิงดู นี่คือผม ทาบให้มันใกล้แล้วนะเนี่ย ทาบใกล้มาก ตรงเลยนะตัวนี้เห็นไหม โดนหรือเปล่าโดน อ่าแสดงว่าถือว่าใกล้มาก ครับยิงกระป๋องกระแป๋งดูสิตรงเปล่า โอ้โหเห็นไหมฮะแม่นแล้วนะฮะเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ <laughs> สี่พันกว่าสุดยอดกระป๋องกระแป๋ง โอ้โหเห็นไหมเข้าเลยสีแดง ถือว่ารุ่นนี้แม่นนะเนี่ยใช้ได้นะ ไม่ต้องทำอะไรมากปรับนิดเดียวครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนเห็นไหมฮะ โอ้โหเนี่ยคือของจริง ไม่อิงนิยายนะฮะ เห็นไหมครับโอ้ สุดยอดน่าสะสมนะครับ สี่พันเก้าร้อย ไม่อิงนิยายเห็นไหม มีความแม่นต้องเซตอีกทีฮะถ้าเซตมันแม่นโอเคเลยจบ นี่ครับ คือมันอยู่ที่ความแม่นนะฮะ โอ้โห กระเด็นกระดอนโอเคนะครับอ่าพอใช้ได้เลยนะฮะรุ่นนี้สุดยอดนะฮะอ่าเป็นรุ่นของ Double Bell นะครับรุ่นอ่าสองศูนย์หนึ่งนะครับ สี่พันเก้าร้อย นี่คือพร้อมส่งและพร้อมแถมโปรโมชั่นเลยนะครับผมรับไปเลยนะฮะรีบนะฮะช้าหมดนะครับผม ก็ สี่พัน นัดนะครับอันนี้ก็เป้าสิบแผ่น โอเคแล้วก็มีจับฉลากลุ้นรางวัลวันที่หกนะฮะหมดเขตวันที่ห้านะครับผมรีบนะฮะ หมดเขตก็เป็นราคาปกตินะฮะไม่ได้ แถมอะไรมากมายครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ทักมานะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ